ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
นิกายคชสารมังกรมีอาณาเขตกว้างใหญ่เซียวเซียงหลินจึงไม่ได้พาเฉินเซี่ยงเดินตระเวนเพื่อแนะนำให้รู้จักกับสถานที่ต่างๆเซียวเซียงหลินและบ่าวทั้งสองนำพาเฉินเซี่ยงมายังท้องพระโรงแรกรับที่นี่คือสถานที่ลงทะเบียนสาวกซึ่งภายในห้องโถงเต็มไปด้วยชายชราและหัวหน้าสาวกนิกายคชสารมังกร เซียวเซียงหลินและบ่าวทั้งสองล้วนเป็นหญิงสาวที่มีความงดงามไม่ว่าพวกนางจะไปที่ไหนก็มักตกเป็นจุดสนใจของผู้คนและยามนี้ผู้คนในห้องโถงต่างจดจ้องมายังสาวงามทั้งสามจนไม่มีใครสังเกตเห็นเฉินเซี่ยงที่เดินตามหลังพวกนาง เซียงหลินเจ้ามายังท้องพระโรงแรกรับเพื่อแนะนำสาวกอย่างนั้นหรือ ชายชรากล่าวถามด้วยรอยยิ้ม ใช่ นางกล่าวพร้อมกับหันไปดึงแขนเฉินเซี่ยงข้าต้องการแนะนำเขาเข้าเป็นสาวกนิกายคชสารมังกร กลิ่นอายพลังของเฉินเซี่ยงระบุว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญท้าพบเซียนระดับสูง แน่นอนว่าหลายคนสามารถรับรู้ได้ทันทีแต่ทว่าหัวหน้าสาวกที่อยู่ในนี้ล้วนนำพาผู้เชี่ยวชาญท้าพบเทพมาแนะนำเข้าเป็นสาวก เซียงหลินเจ้าไม่ใช่เด็กน้อยก็ไม่ควรล้อเล่นเช่นนี้ เขาเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญท้าพบเซียนระดับสูงเท่านั้น ชายชรากล่าว ชายชราคนอื่นๆหันไปพูดคุยบางอย่างขณะที่หัวหน้าสาวกหลายคนจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยแววตาดูหมิ่น เซียวเซียงหลินเจ้ากำลังว่างหรืออย่างไร หากแนะนำชายคนนี้เข้าร่วมนิกายคชสารมังกรจะต่างอะไรกับสถานที่ทิ้งขยะหญิงสาวผู้สง่างามกล่าวขึ้นสังเกตจากลักษณะก็คาดว่านางคือหัวหน้าสาวกเช่นกัน เซียวเซียงหลินกล่าวสวนอย่างไม่พอใจว่าข้าจะแนะนำใครเข้าร่วมย่อมไม่ใช่ธุรกงการใดของเจ้า สาวกที่เจ้าแนะนำมาดีนักหรือไร ข้ารู้สึกว่าพวกมันผลาญทรัพยากรไปตั้งมากมายแต่ไม่เห็นมีใครแข็งแกร่งพอจะสู้กับบ่าวของข้าได้ เจ้าถ้าเช่นนั้นมาตัดสินให้เป็นประจักษ์ สาวงามหัวหน้าสาวก็กล่าวด้วยน้ำเสียงเดือดดาลชัดเจนว่าพวกนางเป็นคู่ปรับกัน ก็เอาสิ คนของข้าไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว เซียวเซียงหลินกล่าวจบคู่พี่น้องเซี่ยงหลิงจึงก้าวออกมา ช้าก่อนหากพวกเจ้าต้องการมีเรื่องก็เชิญไปด้านนอกที่นี่ไม่ใช่ลานประลองแต่มีไว้สำหรับลงทะเบียนสาวก็ชายชรากล่าวปรามด้วยน้ำเสียงห้าวต่ำเซียวเซียงหลินเจ้าไม่ควรก่อเรื่องเลยจริงๆชายคนหนึ่งกล่าวปนน้ำเสียงหัวเราะชายที่เจ้าพามาแนะนำนั้นไม่แข็งแกร่งทุกคนในที่นี้สามารถดูออกหากเจ้าไม่ได้ตาบอดก็สมควรดูออกเช่นกัน 55สวรายนี้มีดีแค่หน่วยก้านและหน้าตาแต่หากอ่อนแอเสียแล้วจะมีประโยชน์อะไร รากฐานพลังขอบเขตท้าภพเซียนระดับสูงถือว่าต่ำเกินไปและอย่างน้อยก็สมควรเป็นขอบเขตท้าภพเทพสาวงามหัวหน้าสาวก็กล่าวเย้ยหยันเซียวเซียงหลินไม่ใช่ว่าเจ้าชอบเพราะสวรายนี้อยู่หรอกนะ หากเป็นเช่นนั้นจริงก็ถือว่าเจ้าใฝ่ต่ำ555หุบปากเหม็นๆของเจ้าซะหรือจะให้แม่ช่วยหาอะไรอุดปาก เจ้ามีธุระใดก็ไปจัดการแต่หากยังพูดพร่ำส่งเดชก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือน สาวได้ ยามนี้เฉินเซี่ยงไม่ได้กล่าวอะไรเนื่องจากเซียวเซียงหลิงคลินเคกำชับไว้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องกล่าวอะไรขณะที่นางจะเป็นคนจัดการทุกอย่าง เอาเถอะเอาเถอะจะรักจะชอบใครนั้นไม่ใช่ปัญหา ชายชรารู้สึกทำอะไรไม่ถูกเจ้าสามารถแนะนำเขาเข้าร่วมได้แต่หากไม่มีผู้อาวุโสรับตัวเขาเป็นศิษย์เขาก็ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมนิกายเฮ่ออด้วยหลักฐานพลังระดับนี้เจ้าสมควรรู้ดีว่าอาวุโสคนอื่นๆจะไม่ให้ความสนใจ หากไม่มีผู้อาวุโสรับเขาเป็นลูกศิษย์ข้าก็สามารถรับเขาเป็นลูกศิษย์ได้ไม่ใช่หรือ ข้าเป็นหัวหน้าสาวก็ย่อมมีคุณสมบัติรับตัวลูกศิษย์เซียวเซียงหลินกล่าว หากเจ้ารับเขาเป็นลูกศิษย์เจ้าจะต้องให้การชี้แนะเขาเมื่อถึงเวลาประเมินศักยภาพหากเขาไม่ผ่านการประเมินเจ้าจะต้องสูญเสียคุณสมบัติการแนะนำชายชราอีกคนกล่าวขึ้น เรื่องนี้ข้ารู้ดีและข้าตัดสินใจแล้ว เซียวเซียงหลินกล่าวอย่างใจร้อน หลังจากนั้นเซียวเซียงหลินก็จัดแจงลงทะเบียนให้เฉินเซี่ยงทันที เฉินเซี่ยงต้องประหลาดใจในประเด็นที่ว่าเซียวเซียงหลินเดินลัดแถวไปลงทะเบียนโดยไม่มีใครกล้าตำหนิแม้นางเป็นหญิงงามรูปร่างเล็กแต่ดูเหมือนหัวหน้าสาวกหลายคนต้องกลัวเกรงนางสมควรเป็นเพราะนางพร้อมจะมีเรื่องกับทุกคนได้ ผ่านไปไม่นานกลุ่มผู้อาวุโสประจำนิกายจึงเข้ามาในห้องโถงพวกเขามาที่นี่เพื่อรับตัวผู้ลงทะเบียนเข้าเป็นลูกศิษย์หากศิษย์ที่รับตัวไปสามารถสร้างคุณประโยชน์หรือชื่อเสียงให้แก่นิกายคชสารมังกรผู้เป็นอาจารย์จะได้รับความดีความชอบและอาจได้เลื่อนตำแหน่ง เมื่อเห็นว่ากลุ่มผู้อาวุโสเพิกเฉยต่อเฉินเซี่ยงหัวหน้าสาวกหลายคนก็หันมองมายังเซียวเซียงหลินพร้อมจับกลุ่มซุบซิบกัน นางว่างมากหรืออย่างไรถึงได้แนะนำผู้เชี่ยวชาญท้าภพเซียนเข้าเป็นสาวก สมควรเป็นเช่นนั้นดูเหมือนนางมาที่นี่เพราะต้องการมีเรื่องเสียมากกว่า เซียงหลินข้าได้ยินว่าเจ้าจะรับชายคนนี้เข้าเป็นศิษย์เจ้าแน่ใจแล้วใช่ไหม หากถูกเพิกถอนคุณสมบัติท่านพ่อกับท่านแม่เจ้าก็อาจช่วยเหลือเจ้าไม่ได้ผู้อาวุโสกล่าวขึ้น เซียวเซียงหลินกล่าวอย่างไม่แยแสว่าท่านพิจารณาเลือกศิษย์ของท่านจะดีกว่า ข้าแนะนำเขาเข้าเป็นสาวกเพราะรับรู้ถึงศักยภาพ ฉะนั้นหากไม่มีใครรับเขาเป็นศิษย์ข้าก็จะรับไว้เอง เซียงหลินเจ้ากำลังถูกชายคนนี้ล่อลวง เจ้าไม่ควรเป็นเช่นนี้เลยจริงๆเฮ่ออใครๆก็ดูออกว่าชายคนนี้ไม่ได้มีศักยภาพผู้อาวุโสพยายามโน้มน้าวเพราะยังไม่สายที่นางจะเปลี่ยนใจ เห็นชัดว่าเฉินเซี่ยงคือผู้เชี่ยวชาญท้าพบเซียนระดับสูงเท่านั้น สิ่งนี้ทำให้ผู้อาวุโสคิดว่าหากตนเองเป็นหัวหน้าสาวกก็จะไม่แนะนำเฉินเซี่ยงเข้าเป็นสาวกขณะที่หัวหน้าสาวกคิดว่าถ้าตนเองเป็นผู้อาวุโสก็จะไม่รับเฉินเซี่ยงเป็นลูกศิษย์อย่างแน่นอน เซียงหลินยามนี้ไม่มีใครรับตัวเฉินเซี่ยงเข้าเป็นลูกศิษย์ตามข้อกำหนดของนิกายคชสารมังกรเฉินเซี่ยงจะไม่สามารถมีสิทธิ์เข้าเป็นสาวกอาวุโสผู้รับผิดชอบการลงทะเบียนสาวกกล่าวขึ้น เข้าใจแล้วข้าจะรับเขาเป็นลูกศิษย์ข้าพูดไว้ชัดเจนแล้ว เซียวเซียงหลินกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น นางรู้แก่ใจว่าเฉินเซี่ยงเก่งกาจขนาดไหนเพียงอย่างถึงวิธีปรุงยาก็เหนือกว่าผู้ลงทะเบียนคนอื่นๆชนิดที่เรียกว่ากินขาดคงไม่ต้องพูดถึงการกลั่นสร้างผลึกจากพันดิหมื่นเต๋าเสียด้วยซ้ำยามนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกตกต่ำเป็นอย่างมากเขาไม่พึงหวังจะเป็นลูกศิษย์ของหญิงสาวอย่างที่สุด ทางด้านเซียวเซียงหลินกำลังรู้สึกยินดีและตื่นเต้น เพราะในไม่ช้านางจะได้เป็นท่านอาจารย์ของเฉินเซี่ยงและนางคิดว่าด้วยฐานะท่านอาจารย์จะสามารถใช้ประโยชน์จากเฉินเซี่ยงได้มากมาย ที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงจะยอมรับใครเป็นท่านอาจารย์เขาจะต้องเล็งเห็นถึงข้อได้เปรียบและผลประโยชน์เป็นสำคัญแต่ทว่าครั้งนี้เป็นตรงกันข้ามเพราะเซียวเซียงหลินเป็นฝ่ายที่เล็งเห็นข้อได้เปรียบและผลประโยชน์จากตัวเขา ถ้าเช่นนั้นมาเริ่มขั้นตอนต่อไปนั่นคือการสืบทอดวิญญาณคชสารมังกร ชายชรากล่าวพร้อมกับควักมุกหลายสิบดวงออกมา จนแล้วจนรอดชายคนนั้นก็ได้รับวิญญาณคชสารมังกรช่างน่าเสียดายจริงๆชัดเจนว่าเซียวเซียงหลินจงใจสร้างความปั่นป่วน สาวกหลายคนเริ่มพูดคุยกันขณะที่มีบางคนกล่าวกระตุ้นไปยังผู้อาวุโสให้ทำอะไรสักอย่าง วิญญาณคชสารมังกรคือทรัพยากรที่ล้ำค่าของนิกายคชสารมังกรหากต้องส่งมอบให้เฉินเซี่ยงหลายคนก็รู้สึกว่ามันไม่เกิดประโยชน์ใดๆยามนี้สาวกหน้าใหม่เดินเข้าไปรับมุกทีละรายเมื่อไหลเวียนพลังเข้าสู่มุกจึงปรากฏวิญญาณมังกรขนาดเล็กพุ่งทะลวงเข้าสู่หน้าอกของสาวกหน้าใหม่ ไม่ใช่วิญญาณคชสารมังกรหรอกหรือ หากเป็นมังกรเพียงอย่างเดียวแล้วจะบ่มเพาะคชสารมังกรได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกระซิบถามไปยังเซียวเซียงหลิน นี่เป็นการวางหลักฐานที่สำคัญของการบ่มเพาะคชสารมังกรการบ่มเพาะคชสารมังกรจริงๆจะเป็นหลังจากนี้เซียวเซียงหลินกล่าวเบาๆเฉินเซี่ยงพยักหน้า ไม่เลวจริงๆสาวกกลุ่มนี้สามารถทำการผสานได้อย่างรวดเร็ว55ถือเป็นต้นกล้าที่ดีเยี่ยมชายชรากล่าวด้วยรอยยิ้มเบิกบานแต่เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงเดินมาหยุดอยู่เบื้องหน้ารอยยิ้มนั้นจึงเลือนหาย แน่นอนว่าชายชราไม่มีทางเลือกเขายื่นส่งมุกให้เฉินเซี่ยงด้วยความจำใจ เฉินเซี่ยงถือมุกไว้ในมือแล้วจึงทำการไหลเวียนพลังแต่แล้วมุกเจ้ากรรมกลับแตกกระจายคาฝ่ามือเสียอย่างนั้น555ชายคนนี้อ่อนแอเกินไปกระทั่งวิญญาณคชสารมังกรยังไม่ให้การยอมรับ55 555สมควรเป็นเช่นนั้นจริงๆเซียวเซียงหลินเจ้าสมควรเห็นชัดแล้วสินะ สาวงามหัวหน้าสาวก็กล่าวเย้ยหยัน ท่ามกลางเสียงหัวเราะของใครหลายคนเหล่าอาวุโสต่างเผยสีหน้าประหลาดใจก่อนจะจับกลุ่มพูดคุยกันชัดเจนว่าพวกเขาเหล่านั้นค้นพบอะไรบางอย่าง เซียวเซียงหลินพลันหัวเราะเสียงดังดูเหมือนเจ้าโง่เง่าจนกู่ไม่กลับเจ้าไม่รู้จริงๆหรือว่ามุกที่แตกกระจายหมายถึงสิ่งใด ข้าจะบอกเอาบุญให้ก็ได้ว่าสิ่งนี้หมายถึงการบ่มเพาะวิญญาณมังกรท้าภพเซียน ปรากฏว่าเฉินเซี่ยงบ่มเพาะวิญญาณมังกรท้าภพเซียนเสียอย่างนั้น นั่นหมายความว่าเฉินเซี่ยงเริ่มการบ่มเพาะมาตั้งแต่วิญญาณมังกรสถานพิภพซึ่งมันเป็นวิธีการบ่มเพาะที่น้อยคนจะได้ฝึกฝน สำหรับขั้นตอนการผสานวิญญาณคชสารมังกรของสาวกหน้าใหม่ก็คือการบ่มเพาะวิญญาณคชสารมังกรท้าภพเซียนในช่วงปลายวิถีจึงกล่าวได้ว่าวิญญาณคชสารมังกรท้าภพเซียนที่บ่มเพาะไม่ทรงพลังเท่าวิญญาณมังกรท้าภพเซียนของเฉินเซี่ยง ยามนี้เหล่าอาวุโสต่างรู้สึกเสียดายไปตามๆกันเพราะผู้เชี่ยวชาญที่สามารถบ่มวิญญาณมังกรท้าภพเซียนได้ด้วยตนเองล้วนถือเป็นบุคคลมากพรสวรรค์และหากได้ฝึกฝนทักษะเทพคสารมังกรก็จะทรงพลังยิ่งขึ้น ยามนี้เซียวเซียงหลินยิ้มอย่างเบิกบานขณะที่เฉินเซี่ยงเริ่มรู้สึกอยากจะร้องไห้เดิมทีเขาคิดว่าจะได้เก็บเกี่ยววิญญาณคชสารมังกรแต่กลายเป็นว่าเขาไม่สามารถผสานหลอมรวมเพราะบ่มเพาะวิญญาณมังกรท้าภพเซียนเอาไว้แล้ว เท่ากับว่าเขากลายเป็นศิษย์ของเซียวเซียงหลินด้วยความจำใจแต่ไม่มีผลประโยชน์ใดให้ได้รับ เฉินเซี่ยงนับแต่นี้เจ้าคือลูกศิษย์ของข้า เซียวเซียงหลินยิ้มหยิ่งผยองนางยื่นมือตบไหล่หนักๆพลางกล่าวว่าเรียกข้าว่าท่านอาจารย์เร็วเข้า อาจารย์ เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างยากลำบากแน่ละว่าเขาไม่เต็มใจเป็นอย่างยิ่ง สาวงามหัวหน้าสาวก็รู้สึกอิจฉาจนออกอาการหัวเสียแม้นางเป็นหัวหน้าสาวกแต่ก็ไม่ได้บ่มเพาะวิญญาณมังกรท้าภพเซียนเนื่องจากวิญญาณมังกรท้าภพเซียนหาพบได้ยากมากซึ่งวิญญาณคชสารมังกรที่ได้รับนั้นมาจากบ่มเพาะของนิกายคชสารมังกรจึงมีความคล้ายคลึงกับวิญญาณมังกรท้าภพเซียนแต่ก็ไม่อาจเทียบกันได้ ยามนี้หัวหน้าสาวกที่เคยดูถูกเฉินเซี่ยงล้วนเผยสีหน้าอักอ่วนใจไปตามๆกันทุกคนรู้แล้วว่าตนเองมองเฉินเซี่ยงผิดไปอย่างถนัดและแม้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญท้าภพเซียนระดับสูง แต่หากเป็นผู้บ่มเพาะวิญญาณมังกรท้าภพเซียนก็ย่อมเป็นที่ต้องการตัวของนิกายมหาอำนาจทั้งหลาย อย่าได้ใจไปนักเลยหากชายคนนี้บ่มเพาะเทพอสูรมังกรท้าภพเซียนได้ก็ว่าไปอย่าง ปัจจุบันชายคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญท้าภพเซียนแล้วแต่หากไม่สามารถบ่มเพาะมังกรท้าภพเซียนก็ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นชายหนุ่มหัวหน้าสาวก็กล่าวขึ้น หัวหน้าสาวกหลายคนพยักหน้าเห็นด้วยเพราะไม่มีใครสัมผัสถึงกลิ่นอายพลังมังกรจากเฉินเซี่ยงและต้องทราบด้วยว่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้คือสาวกนิกายคชสารมังกรจึงมีสัมผัสที่ละเอียดอ่อนต่อกลิ่นอายพลังมังกร เซียวเซียงหลินได้ยินเช่นนั้นก็เริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดกล่าวคือปกติแล้วผู้เชี่ยวชาญที่บ่มเพาะวิญญาณมังกรสถานพิภพเมื่อทะลวงระดับสู่ขอบเขตท้าภพเซียนก็จะทำให้บ่มเพาะมังกรท้าภพเซียนขึ้นมาได้ทันที เซียวเซียงหลินคิดว่าต่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ได้ศักยภาพเพียงใดแต่จะบ่มเพาะมังกรท้าภพเซียนขึ้นมาได้ในขอบเขตท้าภพเซียนระดับกลาง ทว่าปัจจุบันเฉินเซี่ยงอยู่ในขอบเขตท้าภพเซียนระดับสูงแล้วแท้ๆแต่กลับไม่มีกลิ่นอายพลังมังกรให้สัมผัสเสียอย่างนั้น ข้าบ่มเพาะแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างไม่แยแสหากไม่นับการเรียกเซียวเซียวหลินว่าท่านอาจารย์นี่ก็คือประโยคแรกที่เขาเต็มใจพูดออกมา ปรากฏว่าเฉินเซี่ยงบ่มเพาะมังกรท้าภพเซียนได้แล้วยามนี้หัวหน้าสาวกหลายคนถึงกับพูดอะไรไม่ออกพวกมันรู้ดีว่าการเย้ยหยันเฉินเซี่ยงเมื่อครู่ก่อนย่อมทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกขุ่นเคืองดังนั้นพวกมันจึงรู้สึกกังวลในประเด็นที่ว่าหลังจากนี้เฉินเซี่ยงจะได้รับการส่งเสริมและเพียงไม่นานก็จะมีความแข็งแกร่งเหนือกว่าพวกมัน เมื่อถึงเวลาเฉินเซี่ยงก็อาจประกาศตัวเป็นศัตรูกับพวกมัน แล้วทำไมข้าถึงไม่ค้นพบกลิ่นอายพลังมังกรจากเจ้า เซียวเซียงหลินกล่าวถามอย่างสงสัยนางอยู่กับเฉินเซี่ยงมาตั้งหลายวันแต่ไม่ได้สัมผัสถึงกลิ่นอายพลังมังกรแม้เพียงเล็กน้อยอีกทั้งยังเพิ่งรู้ว่าเฉินเซี่ยงบ่มเพาะวิญญาณมังกรท้าภพเซียนก็เมื่อครู่นี้ ข้าใช้ทักษะลับซ่อนเร้นเป็นเพราะวิหารมังกรจักรพรรดิต้องการปล้นชิงมังกรจากผู้อื่นเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงตัดสินใจเข้าร่วมนิกายคชสารมังกรเพราะต้องการหลีกเลี่ยงการตามล่าของวิหารมังกรจักรพรรดิและการสังกัดอยู่ในขุมกำลังมหาอำนาจจะทำให้เขาใช้อำนาจพลังจากมังกรเพลิงสีชาติได้ในยามจำเป็น ทักษะลับเป็นอย่างไรหรือ ผู้อาวุโสกล่าวถามอย่างอยากรู้เห็นเพราะมีไม่กี่คนที่สามารถหลบเลี่ยงการค้นพบของวิหารมังกรจักรพรรดิได้ ทักษะลับก็คือทักษะเฉพาะตัวที่ไม่เปิดเผยให้คนอื่นได้รับรู้ถ้อยคำของเฉินเซี่ยงทำให้ผู้อาวุโสถึงกับพูดไม่ออกแน่นอนว่าเฉินเซี่ยงจงใจหักหน้าโทษฐานที่ไม่ยอมรับตัวเขาเข้าเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่แรก เซียวเซียงหลินมองไปหน้าอาวุโสแล้วจึงแสยยิ้มหยิ่งผยองเมื่อครู่ก่อนอาวุโสพยายามกีดกันไม่ให้เฉินเซี่ยงเข้าเป็นสาวกแต่เมื่อรู้ว่าเฉินเซี่ยงบ่มเพาะวิญญาณมังกรท้าภพเซียนก็เปลี่ยนท่าทีไปราวกับเป็นคนละคนในเมื่อพิธีรับตัวสาวกเสร็จสมบูรณ์ก็รีบๆส่งมอบทรัพยากรมาได้แล้วเซียวเซียงหลินกล่าวอย่างใจร้อน ยามนี้อาวุโสหลายคนนึกตำหนิตนเองที่ตาไม่ถึงและหากเรื่องนี้เป็นที่แพร่กระจายก็อาจถูกใครหลายคนหัวเราะเยาะเอาได้ แน่นอนว่าชายชราอย่างพวกเขารู้สึกชื่นชมในศักยภาพของเฉินเซี่ยงแต่เมื่อครู่พวกเขาล้วนดูแคลนเฉินเซี่ยงอีกทั้งบางคนยังหลุดปากพูดจาไม่ดีออกไป หากรู้เช่นนี้ตั้งแต่ทีแรกพวกเขาก็คิดว่าตนเองอยู่เงียบๆซะก็ดี เฉินเซี่ยงได้รับตราประจำตัวสาวกเครื่องแบบนิกายดาบเทพที่กลั่นสร้างจากผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าและผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าคุณภาพดี แม้จะเป็นผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าคุณภาพดีแต่ก็มีขนาดเล็กจนน่าสังเวชทำให้เฉินเซี่ยงนึกดูแคลนว่ามันเป็นเพียงเศษส่วนเท่าขายุง อันที่จริงทรัพยากรที่นิกายแจกจ่ายให้ถือเป็นสิ่งมีค่าสำหรับสาวกหน้าใหม่แต่เฉินเซี่ยงเพียบพร้อมอยู่แล้วจึงไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นแต่อย่างใด ที่อยู่อาศัยของสาวกหน้าใหม่จะขึ้นอยู่กับผู้เป็นอาจารย์แน่ละว่าเซียวเซียงหลินจะพาเฉินเซี่ยงไปยังสถานที่ส่วนตัว ปัจจุบันนางมีลูกศิษย์ที่โดดเด่นก็สมควรดูแลให้เป็นอย่างดี หลังจากเดินออกมาจากท้องพระโรงแรกรับเซี่ยงเอ๋อและหลิงเอ๋อสังเกตเห็นสีหน้าอักอ่วนใจของเฉินเซี่ยงก็ต้องปล่อยหัวเราะเสียงดังออกมาทันที สาวงามทั้งสองรู้ดีว่าเฉินเซี่ยงไม่เต็มใจจะเป็นลูกศิษย์ของเซียวเซียงหลินแต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นใดจึงต้องจำยอมไปโดยปริยาย หยุดหัวเราะสักทีเถอะหน้า พับผ่าสิใครเป็นฝ่ายได้ประโยชน์ข้ายังไม่แน่ใจเลยด้วยซ้ำ เฉินเซี่ยงแค่นเสียงอย่างไม่สบอารมณ์ แน่นอนว่าเจ้าจะได้รับประโยชน์การมีนายหญิงเป็นท่านอาจารย์ถือเป็นบุญวาสนาของเจ้าแล้ว เซี่ยงเอ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้มเบิกบานหากไม่เชื่อเจ้าก็ลองชำเลืองดูว่าจะมีสักกี่คนที่ได้เป็นศิษย์ของหัวหน้าสาวก55ถ้าเช่นนั้นข้าต้องคุกเข่าขอบคุณนางด้วยหรือไม่ เฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากกล่าวอย่างประชดประชัน ศิษย์ข้าไม่นึกเลยว่าเจ้าบ่มเพาะวิญญาณมังกรท้าพบเซียนถือว่าหายากเชียวนะเนี่ย ต้องบอกเลยว่าผู้บ่มเพาะวิญญาณมังกรท้าพบเซียนมีอยู่ไม่มากนักกระทั่งคนของวิหารมังกรจักรพรรดิยังต้องออกปล้นชิงจากผู้อื่นหรือไม่ก็ใช้ทักษะลับในการบ่มเพาะแต่แน่นอนว่าวิญญาณมังกรท้าพบเซียนที่มาจากบ่มเพาะด้วยทักษะลับไม่ทรงพลังเท่าวิญญาณมังกรท้าพบเซียนจากธรรมชาติเซียวเซียงหลินกล่าวด้วยรอยยิ้มเบิกบาน ศิษย์ของเจ้าแข็งแกร่งกว่าที่คิดไว้มากนักรับรองว่าเจ้าจะได้ประจักษ์ในภายหลังเฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากกล่าว เซียวเซียงหลินเดินนำคู่พี่น้องเซี่ยงหลิงและเฉินเซี่ยงกลับไปยังพระราชวังขนาดย่อมระหว่างทางมาที่นี่เฉินเซี่ยงสังเกตเห็นว่าหัวหน้าสาวกบางคนมีพระราชวังขนาดย่อมเป็นของตนเอง เจ้าจะให้ข้าพักที่ไหน เฉินเซี่ยงถามขึ้น อยากเข้าพักตรงไหนก็เชิญเลือกได้ตามสบายเซียวเซียงหลินกล่าวด้วยรอยยิ้มแช่มชื่นในเมื่อเจ้าเป็นศิษย์ข้าแล้วข้ารับปากว่าจะตามใจเจ้าดั่งเป็นลูกน้อยของข้า ถ้าเช่นนั้นข้าเข้าพักห้องเดียวกับเจ้า เฉินเซี่ยงใส่ยะยิ้มชั่วร้ายเมื่อครู่เจ้าพูดแล้วว่าจะยอมตามใจข้า เซียวเซียงหลินถึงกับชะงักสีหน้าครั้นจึงกล่าวว่าโอ้นั่นเป็นข้อยกเว้นเชิญเจ้าเลือกห้องพักในอื่นๆได้ตามต้องการ เฉินเซี่ยงหันมองไปยังพี่น้องเซี่ยงหลิงครั้นจึงแสยะยิ้มร้ายๆว่าถ้าเช่นนั้นข้าจะพักกับพวกนางไม่มีปัญหาใช่หรือไม่หลิงเอ๋อแลบลิ้นใส่เฉินเซี่ยงแล้วจึงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าเสียใจด้วยพวกเราพักอยู่กับนายหญิงแต่เจ้าไม่สามารถเข้าพักในห้องของนายหญิงได้ หน่อยเยยไม่นึกเลยว่าเจ้าจะมีความคิดสกปรกต่อผู้เป็นอาจารย์เช่นนี้แท้จริงเจ้าก็คือคนพาล เซียวเซียงหลินแค่นเสียงครั้นจึงใช้ฝ่ามือตบหัวเฉินเซี่ยงสั่งสอนไปเบาๆท้ายที่สุดเฉินเซี่ยงก็เลือกพักในห้องลับขนาดใหญ่เป็นเพราะเขาตั้งใจจะนำสู้เหมยเหยาและหญิงงามคนอื่นจากพระราชวังหยกออกมานั่นเอง เฉินเซี่ยงเข้ามาในห้องพักและจัดแจงสิ่งต่างๆหลังจากนั้นเขาก็เตรียมจะเรียกสู้เหมยเหยาออกมาแต่แล้วจู่ๆเซียวเซียงหลินและพี่น้องเซี่ยงหลิงก็เปิดประตูเข้ามาเสียอย่างนั้น รีบออกมาเร็วเข้าข้าจะชี้แนะให้เจ้าบ่มเพาะคชสารมังกร เซียวเซียงหลินกล่าวขึ้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ